ข่าวนี้นะคะมาจับตาดูกระแสหนังแอคชั่นสัญชาติไทยเรื่องใหม่จาก Mono Originals ค่ะ กับภาพยนตร์เรื่องบุษบา The Secret Weapon นะคะ บอกเลยว่ามาแรงแม้ยังจะไม่ได้เข้าฉายค่ะ เพียงแค่ปล่อยทีเซอร์ออกไปนะคะ ก็เรียกว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆ ดีสุดๆ กับภาพยนตร์แอคชั่นบุษบา The Secret Weapon นะคะ ที่บู๊ระห่ำจนถูกใจคอหนังไปตามๆกัน และที่ยิ่งตอกย้ำกระแสให้ลุกเป็นไฟ ก็คือ หก โปสเตอร์จากนักแสดงนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุกพิชานา ผู้พันเบิร์ดนะคะ ทิชาวงศ์ทิพย์กานนท์ตูมตามยุทธนา ตั๊กนภัสรัน และเกรซมหาดำรงกุลค่ะทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ผ่านเพจ Monomax กันอย่างล้นหลามเลยนะคะ หลายคนบอกเลยว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ แต่ที่ถูกจับตามองสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นนักแสดงนำอย่างมุกพิชานา ที่พลิกบทบาทจากสาววัยใส กลายเป็นสาวบู๊สุดระห่ำในฐานะมือสังหารนะคะ ภายใต้รหัสบุษบา ศูนย์สองเก้า จะมันถึงอารมณ์และระเบิดความสนุกขนาดไหน ติดตามชมพร้อมกันได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาทาง Monomax เท่านั้นค่ะ เป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะ ใครที่มี Monomax แล้วตอนนี้รอดูได้เลย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับอีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับอดใจรอกันหน่อยเชื่อว่ารับรองว่าสนุกแล้วก็คุ้มกับที่รอแน่นอน
ใช่ ใครเป็นสายแบบว่าหนังแอคชั่นเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ